มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของในขั้นตอนย่อยในการให้คำปรึกษานะครับก็คือขั้นตอน 4.6 สรุปแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับคนที่มาขอรับคำปรึกษานะครับ ผมทำตารางนี้ไว้เพื่อให้ง่ายสำหรับการที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ก็คือ คนที่เข้ามาหาเราเนี่ย ก็จะมี2มุมที่ให้คิด เพื่อที่จะให้เรา สร้างความมั่นใจให้กับเขาว่าถ้าบทบาทระหว่างเรากับเขาเป็นแบบนี้เนี่ยเราควรจะเล่นบทบาทไหน ผมมีอย่างนี้ครับ อันแรกก็คือลองเช็คดูว่าคนคนนี้ที่มาขอคำปรึกษาจากเราเนี่ยเขามีความมั่นใจในตัวเองมากน้อยแค่ไหน คนบางคนมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากครับ นะก็แสดงว่าเขาอาจจะเชื่อมั่นศรัทธาเราไม่ได้เยอะมากนะหรือถ้าเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงศรัทธาเราสูงอันนั้นก็จะยิ่งดีเลยนะครับ อีกอันนึงก็คือความศรัทธาที่เขามีต่อเราครับ ลองดูว่า เขาศรัทธาเรามากน้อยขนาดไหนอันนี้ผมพูดถึงว่าคนบางคนเนี่ยเขาเดินมาหาเราพร้อมกับความศรัทธาแต่คนบางคนเขาเดินมาหาเราเพราะว่ามีคนแนะนำมีคนบอกเขายังไม่รู้จักและศรัทธาเราเลยนะครับถึงแม้คุยไปแล้วความศรัทธาก็ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใด งั้นก่อนที่จะสรุปการให้คำปรึกษา แล้วเราจะส่งท้ายด้วยการให้กำลังใจเขาเนี่ย ผมมีคำอยู่ก็เรียกว่า4ชอนะก็คืออันแรกครับ ถ้าคนคนนั้นเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงเขาเป็นคนที่คิดได้ด้วยตัวเองอะไรก็ตามเขาก็ศรัทธาเราสูงด้วย อันนี้เรามีหน้าที่เป็นกองเชียร์อย่างเดียวครับ นะ cheer up ก็คือทำยังไงให้เขา เสริมแรงบวกให้เขาไปให้เขามั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น เราก็ส่งเสริมเขาด้วยเขาก็จะได้กำลังใจ2ต่อก็คือจากตัวเขาเองที่มีอยู่แล้วบวกด้วยเราซึ่งเขาศรัทธานะครับ อันต่อมาก็คือ กลุ่มที่3เนี่ย เขามีความมั่นใจในตัวเองสูงมากแต่เขาก็ไม่ได้ศรัทธาเรามากเรามีหน้าที่ชมครับเราลดระดับตัวเองลงมานิดนึงก็คือเราแค่ชมนะชื่นชมความสามารถชื่นชมความตั้งใจชื่นชมสิ่งที่เขาอยากจะทำนะเหมือนเราก็ ชมให้เขา ได้ทำในสิ่งที่เขาตัดสินใจไว้แล้วนะครับ ส่วนกลุ่มที่2ครับ ก็คือเขาอาจจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองมากนักนะดูแล้วถึงแม้ตัดสินใจไปแล้วแต่ก็ยัง กล้าๆกลัวๆนิดหน่อยนะครับ แต่เขาว่าศรัทธาเราสูงมาก คือเราสั่งอะไรเราทำอะไรเขาก็ยินดีเหมือนเขาศรัทธาเรามากเชื่อเราประมาณนั้นนะครับเพราะคนหลายคนนี่โอ้โหเชื่อให้เราสั่งให้ทำอะไรยังได้เลย อันนี้เรามีบทบาทในการใช้ครับใช้ความศรัทธาที่เขามีต่อเรา ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับเขา เช่นผมเชื่อว่าคุณทำได้จากการที่1 2 3 4 5อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ ไม่ถึงกับใช้นะแต่ว่าก็คือเราใช้สิ่งที่เขาศรัทธาเราเนี่ยย้อนกลับไปชื่นชมไปให้กำลังใจไปสนับสนุนเขานะครับ แล้วก็ อันสุดท้ายก็คือ เขาก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ส่วนเราเขาก็ไม่ได้ศรัทธาอะไรเชื่อมั่นเรามากมาย งั้นเราอาจจะต้อง ลองเปลี่ยนบทบาทมา เป็นคนที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับเขาไปพร้อมๆกัน บางทีบางเรื่องแทนที่ปล่อยให้เขากลับไปคิดเอง ผมก็ชอบเริ่มทำตรงนั้นเลยพอคุยเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวคุณจะกลับไปทำอะไรเดี๋ยวลองมาเริ่มทำกันดูไหม คือแทนที่ให้เขาไปเริ่มต้นจากศูนย์ บางทีเขาจะงงๆ ก่อนที่จะจากไปบางทีผมให้เขาเริ่มทำขั้นตอนที่1 2 3มาลองคิดเหมือนเรากับเขามาช่วยกันทำอะครับ ไอ้ตรงเนี้ยก็จะทำให้ เขามีความมั่นใจว่ากลับไปเขาทำได้แน่ๆยิ่งถ้าเกิดเป็นงานที่ปรึกษาที่เป็นธุรกิจหรือเป็นส่วนตัวก็ตามเนี่ย ผมจะเริ่มลงมือทำกับเขาเลยไหนคุณบอกจะเก็บเงินไหนเราลองมาเก็บดูไหมมาทำตารางกันดูลองมาแบ่งเงินดูนะลองมาวางแผนว่าอาทิตย์นี้เดือนนี้เป็นยังไง พอเขาเห็นตารางเขาเห็นรูปแบบเขาเห็นเงิน เขาเหมือนกับ ไปถูกละเริ่มต้นได้ก็คือเขาเรียกว่าไปทำต่อได้ ถ้าเป็นงานที่ปรึกษาในองค์กร บางทีเราบอกทุกอย่างคุยกันเรียบร้อยเขาก็ทำแต่ว่าให้พอไปเริ่มลงมือทำจะเปิดไฟล์ทำข้อมูลงงและไปไม่เป็น เพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นคนกลุ่มนี้ผมใช้วิธีช่วยทำเลยครับ เพราะมิฉะนั้นการให้คำปรึกษามา1ชั่วโมง2ชั่วโมงที่ผ่านไป อาจจะไร้ความหมายกลับไปเขางงแล้วก็ทำไม่ถูกแล้วก็ไม่ทำอีกเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการที่เรา เล่นบทบาทในการที่จะสรุปส่งท้ายเพื่อสร้างความมั่นใจว่าเขาไปต่อได้แน่ๆถ้าเราเล่นบทผิดก็อาจจะทำให้แทนที่จะไปส่งเสริมสร้างขวัญกำลังใจอาจจะ discredit ตัวเองก็ได้นะครับ เช่นคนบางคน เขามีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะเราก็ไปใช้เขาทำหรือไปทำให้เขาดูบางทีเขาก็ไม่ชอบก็ได้นะครับ อันนี้ก็ลองดูว่าขั้นตอนนี้ผมคิดว่าเป็นขั้นตอนที่จะชี้เป็นชี้ตายว่าเขากลับไปจากการพูดคุยกับเราแล้วเนี่ย เขาไปต่อได้จริงหรือไม่นะครับ บางคนก็ใช้วิธีเช็คครับ อาจจะไม่ช่วยไม่ชมไม่เชียร์นะไม่ใช้แต่เช็ค ไหนลองสรุปซิว่าที่คุณจะกลับไปทำยังไงหรือไม่ลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่า จบจากคุยกันแล้วคุณกลับไปคุณจะทำยังไงลองทำให้ดูเดี๋ยวจะขอนั่งดูหน่อย ก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่จะช่วยเสริมความมั่นใจให้กับคนที่มาขอคำปรึกษาเราเนี่ยกลับไปเขามั่นใจว่าทำได้จริงๆครับ